สามสองไปครับ
สวัสดีครับ กบธวัชชัยครับ นักจัดรายการลูกทุ่งมหานครอสมท เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ตอนนี้มีซิงเกิลออกมาแล้วนะฮะฝากเอาไว้ด้วยนะครับซิงเกิลเด็กอุทัยนะครับเข้าไปชมกันได้ใน YouTube แล้วก็ตามรายการต่างๆนะครับ
ครับทำไมถึงคิดทำ เอ็ม วี เพลงนี้ครับ
สนองนี้ <laughs> ชอบใจรัก อยากจะมีผลงานสักหนึ่งอันที่มัน มันมันจะเป็นหลักฐานว่าเรามีอยู่จริงๆอะนะฮะเพราะว่าหลังจากที่เราแบบตายไปแล้วหรืออะไรไปแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้หลายสิ่งหลายอย่างมันหายไปพร้อมๆกับสังขารผมนะฮะสิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่ต่อไปลูกหลานก็จะได้ดูกันว่าโอ้ นี่ในอดีตกบธวัชชัยมันเคยทำอย่างนี้อย่างนี้ไว้ เป็นความสุขฮะ
แล้วส่วนหนึ่งก็คืออยากนำเสนอเรื่องของจังหวัดตัวเองหรือเปล่า
ถูกต้องครับเพราะว่าจังหวัดอุทัยนี่จะว่าไปแล้วนี่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยไปหรือว่าอาจจะยังรู้จักรู้จักน้อยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยอยากจะให้มีเพลงสักเพลงหนึ่งที่พูดถึงจังหวัดที่เป็นเป็นบ้านเกิดของเรานะฮะก็จะได้เป็นความภาคภูมิใจของคนในจังหวัดด้วย
ขอสักท่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ รักมันคงดังสายน้ำที่รินไหลหลัง สองฝากฝั่งสแกกรังมาเป็นสักขี เรื่องความรักไม่เคยงกลูกพระชนกจักรีรักใครก็รักเต็มที่ให้เกินร้อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ